เรื่องการเจริญหรือทำให้มีปัญญาเห็นแจ้งรู้จริงนั้นผมได้ทำวิธีการเคลื่อนไหวนี้ผมรู้จริงไม่ยืมคำพูดใครมาพูดทั้งหมดเลยผมเอาความพูดผมเห็นความเข้าใจของผมเองมาเล่าสู่ฟังใครต้องการก็ทำถ้าใครไม่ต้องการแล้วก็ฟังแล้วก็เอาไว้จำไว้ บางทีบาทมีโอกาสมีเวลาครั้งหน้าเราจะได้ประพฤติปฏิบัติตามไปดังนั้นการทำความรู้สึกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งสำคัญอย่างไดอาจจะมีความสงสัยอย่างนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญที่สิ่งที่ไม่เคยรู้ผมรู้สิ่งที่ไม่เคยเห็นผมเห็นสิ่งที่ไม่เข้าใจผมเข้าใจเมื่อรู้เห็นเข้าใจทราบซึ้ง จึงใจแล้วไม่หลงไม่ลืมพูดเรื่องการเห็นการรู้การเข้าใจผมทำพลิกมือขึ้นควมมือลงยกมือไปเอามือมาเดินหน้าถอยหลังก้มเงยเอียงไสเอียงขวัวคืนน้ำลายลงไปในนำคอขอ,ขอให้รู้สึกตัวและพิษตาก็ให้รู้ ความรู้สึกอันนี้แหละมากขึ้นมากขึ้นกวามไม่รู้มันหายไปมันจางไปความรู้มากขึ้นมากขึ้นมันเกิดความรู้ความเห็นความเข้าใจเกิดปัญญาเกิดมีแสงสว่างในใจแต่ไม่แสงสว่างคือแสงเทียนแสงตะเวนนี่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นคือเกิดความรู้ความเห็นความเข้าใจไม่พลาดผิดรู้ตามเห็นตามที่พระพุทธเจ้ารู้จริงๆ ดังนั้นการรู้ก็รู้ลูกลู้น้ำนี่เองทีแรกแต่ทําจังหวะจึงรู้เมื่อไม่ทําจังหวะไม่รู้เพราะผมไม่รู้เนี่ยทาพุทโธหรือนับม่งสองสามสัมมาอรหังพองลุกอนาปานสตินี้ผมผมบารู้รือผมไม่รู้ใครจะรู้ก็เรื่องของคนอื่นผมรู้เรื่องนี้ผมก็ต้องนําเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง รูปรู้นามนี่เองรู้ก็ไ้ไม่ได้รุ่นอื้นเลยรูปกของเรานี่เองรูปเรานี่เนี่ยรูปทมนามทรรูปโลกนามโลกรูปโลกนามโลกมีสองอย่างด้วยกันคือโรคทางเนื้อหนังเจ็บหัวปวดท้องเป็นบาดเป็นแผลเนต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลให้หมอที่โรงพยาบาลเซ็ฟร่างกายแล้วหมอจะให้ยา เมื่อให้ยายมากินบางทีก็หายบางทีก็ไม่หายบางทีก็ตายก็เป็นนะนี่เป็นอย่างนั้นโลกทางจิตใจแบบนี้แต่ร่างกายรูปนามนี่ไม่เป็นอย่างไม่คําว่าไม่เป็นอย่างเนี่ยไม่เป็นอะไรหรือไม่เป็นไรแบบนี้มันเป็นคําหมายคําพูดจรงมันเคลื่อนไหวไปมาได้แต่ควมจริงแล้วถับม,มาเน,นเคลื่อนไหวไม่ได้รู้ยังไงต้องเป็นอย่างนั้น จิตวิญญาณเป็นโลกคือมันมีพอใจมีไม่พอใจมีดีใจมีเสียใจขัดเคืองใจหรือว่าไม่ชอบใจหรือชอบใจอย่างนี้อันนี้จิตวิญญาณเป็นโลกทํำยังไงจึงจะหายต้องเจริญสติจเจริญสมาธิจเจริญปัญญาให้จิตใจแจ่มใสให้จิตใจว่องไว เมื่อจิตใจแจ่มใสจิตใจว่องไหวแล้วสามารถที่จะตัดหรือจิตใจที่สุขปรกนั้นทิ้งเป็นอย่างนั้นเมื่อรูปโลกนามโลกรู้ดีแล้วก็รู้สมมตุติรู้ทุกของอังอนิจจงอนัตตานี่เองทุกของอังอนิจจงอนัตตาก็สมมุติพูดขึ้นมาทีแรกผมรู้ว่าทุกของอังอนิจจงอนัตตานั้นผมหมอกฟันหัก เมื่อนั้นมันแห้งมันแห้วไปเมือมันย่นย่อมันยานไปเข้าใจอย่างนั้นแต่เมื่อมาปฏิบัติแล้วไม่เป็นอย่างนั้นมันเป็นตัวเคลื่อนตัวไหวนี่เองลิกมือขึ้นขั้วมือลงมันเป็นทุกข์มันพิษตามันเป็นทุกข์มันหายใจเข้าหายใจออกมันเป็นทุกข์พุ่มเมันเป็นทุกข์เอียงไส้เอียงหัวมันเป็นทุกข์กลืนน้ำลาย เข้าในลาคอนี่ก็เป็นทุกข์เราพิบตานี่เมื่อกายแด่หัวพิบขึ้นพิบลงมันเป็นทุกข์ทางนั้นอันควรทุกข์อันนี้แหละพระพุทธเจ้าสอนเราให้เรามีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถท้งสีคือยืนให้มีสติเข้าไปรู้เดินให้มีสติเข้าไปรู้นั่งสติให้มีให้มีสติเข้าไปรู้นอนให้มีสติเข้าไปรู้ ท่านสอนให้เรามีสติเข้าไปรู้ในอริยบุตรทั้งสี่เท่านั้นก็ยังไม่พอท่านยังสอนให้เรามีสติเขาไปกำหนดรู้ในอริยบุตรย้อยคู่เยียดเคลื่อนไหวโดยวิธีใดก็ตามเนี่ยท่านสอนอย่างนี้สอนคนจริงท่านมีความหมายสอนอยากให้เรารู้เรื่องทุกนี้เองดังนั้นเมื่อผมทำแล้วมันรู้จริงๆรู้ของจริงรู้แล้วว่าเปลี่ยนแปลงว่าแปรผัน มั่นคงถาวรบาปคือมืดนั่นเองบาปคือไม่รู้บาปคือโง่นั่นเองถ้าหากยังมืดจิตมืดใจยังงง่อยู่ยังไม่สลาดแม้จะทำบุญให้ทานรักษาสิลเท่าใดก็าตามยังมีบาปอยู่นั่นเองบุญเหมือนบุญคือรู้บุญคือเข้าใจบุญคือสว่างใจบุญคือไม่ทุก อันไม่ทุกข์นี่แหละท่านเรียกว่าบุญดังนั้นจึงว่าคนไม่รู้บุญขอบุญไม่ได้คนไม่รู้บาปรีบบาปไม่ได้เมื่อรู้อันนี้เราสิ่งที่ผมลดได้ทันทีเลยผมรู้ทุกข์แล้วผมลดได้ทันที <S <S ผมมาลุยปัสนูนี่ผมอาบน้ำมาแล้วผมมาเดินจมกลมย่างไป มีคนมาซุกข,ข้างผมนี่ครับวูบนี้ผมก็เลยดูไม่เห็นอะไรเลยมันคิดึ้นมาครั้งที่สองเนี่ยผมรู้ครั้งที่สามเนี่ยผมรู้จริงๆครับรู้แล้วผมทําเหมือนแมวกับหนูบ้านเรามีหนูต้องเอาแมวมาเลี้ยงไว้แมวตัวน้อยหมูหมูตัวใหญ่มันออกมาแมวมันไม่เคยกลัวหนูมันก็จับหนูเลยหมูมันตื้นมันก็แล่นหนีหนูแมวมันก็ติด หนูไปอันนี้เป็นความู้ของอาวิสาครับอาวิสาไปว่าไม่รู้หนูจนน้อยมันไม่มีสติมันไม่มีสมาธิมันไม่มีปัญญามันยังไม่สามารถตัดขมรู้น,นั้นทิ้งมันยังวางขมรมู้นั้นไม่เป็นมันก็เลยเข้าไปในข้มรู้มันก็เลยรู้ผีรู้เทวดาไปสอนผีสอนเทวดานี่มันเป็นยังไงอันนี้เป็นข้อมู้ของวิสนูเมื่อผมรู้อันนี้แล้วก็ ความคิดนั้นมันคิดเราเห็นเรารู้เราเข้าใจแจ่มใสดีว่องไวดีมันคิดปุ๊บเห็นปั๊บความคิดมันทุกหยุดทันทีครับเมื่อความคิดมันหยุดแล้วเราก็สมมุติมันคิดลอยเรื่องนะครับเราจะทันมันร่วงเดียวทีแรกมันเก้าสิบเรื่องเก้าสิบเก้าเรื่องมันบ่ทาให้ทันมันบัดนี้มันคิดขึ้นมาลอยเรื่องเราทันจากห้าเรื่อง แล้วมันกันอย่างเก้าสิบห้าเรื่องเท่านั้นเองบัดน,นี้มันคิดขึ้นมาลอยเรื่องเราได้สิบเรื่องมันก็ยังไม่ทันมันเก้าสิบเรื่องเราพยายามทําความรู้สึกการเคลื่อนไหวนี่เองครับความรู้สึกนี่ความเคลื่อนไหวนี่มันตัดมันทําให้หยุดจังหวะสติปัญญาวุ้สมาธิปัญญามันแจ้มใสได้ครับมันก็เลยหยุดความคิดนั้นได้ มันควมคิดนั่นน่ะมันไม่รู้ครับมันเข้าไปในความคิดแต่บางคนเข้าใจว่าผมทําบิปัสนาเคลื่อนไหวไปมามันไม่มีในตำราทั้งหมดอันนั้นผมเข้าใจว่าแม้จะเรียนนักทำตีโทเอกถึงมหาเปรียญก็ตามผมว่ายัางเรียนน้อยเกินไปไม่เรียนสายโลกก็ตามจบปริญญาตีปริญญาโทรปริญญาเอกก็ตามถ้าหากว่ายังไม่เข้าใจเรื่องนี้เพราะว่ายัางเรียนน้อยเกินไป รูอ้อยังไม่แตกสารยังไม่รู้คาสอนของพระพุทธเจ้าทําไมจึงไม่ไม่มีาะพระพุทธเจ้าสอนให้มีสติกําหนดรู้ในอริยาบททั้งสี่ยืนเดินนั่งน,นอนและให้มีสติกําหนดรู้ในอริยาบถย,ย้อยคู่แยกเคลื่อนไหวเนี่ยท่านสอนอย่างน้นจะไปหาว่าโบมีผมเข้าใจว่าเรียนน้อยเกินไปไม่จะแตกสารในพระใจพีจ่ตุ๊กตาม นะเรื่องความรู้ของคนนั้นแต่ว่าดีเขาว่าไม่มีคนดีแต่ผมว่ามันมีเพราะมันเป็นคําพูดคําสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้เรื่องให้มีสติกําหนดรู้ในระวยบทนี้จังหวะรู้ตามเห็นตามเข้าใจตามที่ผมพูดมานี่เป็นคนจริงแต่โลจรซ่าเรื่องนี้ครับลกเย็นมาผมกัรู้ผมคิดเมื่อรู้ขมคิดดีแล้วผมคิดมันหยุดเอาหยุดเอาอย่างนี้นะครับ ดังนั้นจีวะมาเจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญาดังนั้นการเจริญสติเนี่ครับเจริญผมรู้สึกนี่มันสามารถทําให้ผมคิดถูกได้อย่างที่เราเคยได้ยินได้ฟังพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอริยสัจสี่เืองคุกสมุทัยนิโรธมากเราได้ยินได้ฟังมาแล้วเรื่อง แต่เขาบบรูคำว่าบบรูนั้นกับโมเมนแต่ว่ารู้หักไม่ใช่รู้รู้อย่างบบรูรู้อย่างผู้รู้ต้องปักมันรู้อย่างผู้รู้รู้อย่างใดเันรู้อย่างผู้รู้นั้นคือเรารู้ผมคิดเห็นคมคิด,เห,คดเหมือนกับแมวที่มีกําลังพอดีมันคิดปุ๊บเอาเห็นปัก ผมคิดมันหยุดเลยอย่างทุกต้องกําหนดรู้ไม่ใช่กําหนดบนอื่นเนี่ยครับกําหนดการเคลื่อนไหวเนี่ยพลิกมือขึ้นรู้สึกตัวพุ่มมือลงรงกตัวเอียงซ้ายเอียงตัวก้มเงยเนี่ยรู้สึกตัว,อ,อ,ตว,ตวอันควรรู้สึกตัวเนี่ยเพราะว่าทุกต้องกําหนดรู้มันเป็นตัวทุกอย่างที่ผมว่าให้ฟังเมื่อแหรงกวา เคลื่อนไหวไปมาทุกอิเรียบโมันเป็นตัวทุกเป็นทุกขังเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาทุกขังเป็นมันติจ่กับรูปอนิจจังเป็นว่าห้ามบอได้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันอนัตตาบาังคับบ,งรรรบังสาบอได้มันเป็นเองครับอย่างทิฏฐานมันทิฏยองสีต้องเตนในน้อยสุนมเราเคยรู้เหมือนไหมไม่เคยรู้ครับเหมือนเลือดไส้แลือครัวเนี่ย มันเกิดมามันก็เป็นอย่างนั้นมารู้ไหมไม่เคยรู้ผค,คนอื่นอาจจะรู้ยังเคลื่อนไหวไปมาเนี่ยรู้หักไม่รู้มันไม่รู้ด้วยสติปัญญาครับมันรู้ย่างคนสามัญธรรมดาที่สุดจิตวิทาทุกต้องกําหนดรู้รพระพุทธเจ้าตรัเมื่อมารู้อันนี้แหละครับพราดีมันคิดเราก็มาอยู่กับผม,ผมรู้จผมคิดมันหยุดทุกที่ม่ากาหนดรู้มารู้ตัวนี้ สมุทัยต้องละเราละมันบมได้สมุทัยครับเพราะมันเป็นตัวคิดนี่ครับสมุทัยทําให้ทุกเกิดมันคิดเข้าไปในผมคิดวันนี้พอเดมันคิดหรือมันบุกคิดกระามเขามากําหนดการเคลื่อนไหวอยู่อย่างนี้ครับพอดีเคลื่อนไหวเรารู้พอเดมันคิดปุ๊บเรารู้มันก็มายุ่กับการเคลื่อนไหวนะครับยังไงจีว่าสมุทัยต้องละมันละด้วยการเคลื่อนไหวนี่แครับมักต้องเจริญ เขาทำบ่อยๆแล้วครับทําการเคลื่อนไหวต้องมีสติกําหนดรูการเคลื่อนไหวทุกอินทริยบถตรนี่แบบมักต้องเจริญนี่รถทําให้แจ้งมันเกิดควมรูควมเห็นขุมเข้าจัดมันแจ้งแจ้งเรื่องทุกทุกนี่มีหลายทุกเลยครับทุกว่ามีเงินว่ามีทองนั้นอิทุนินี่รถทําให้แจ้งแจ้งอะไรแจ้งเพราะเราเห็นจริงนี่เองแต่ว่ารูทุกจริง ควมจริงบทหนึ่งที่ผมประสบหรือผมได้ศึกษาเล่าเรียนมาปฏิบัติมาจะนำมาร้อยสังทุกคนนีไม่พ้นหนึ่งเกิดมาแล้วต้องตายแน่นอนที่สุดคนตายเลสองคูดสันส้นๆสิ่งที่เขาที่ประสบก้อนที่เขาจะบุชมหายใจนี่ครับสิ่งนั้นต้องปรากฏก่อน เมื่อสิ่งนั้นบัวปรากฏแล้วเขาจีบบหูจักเขาจีบบุหูจักเขาจีไปด้วยคมมืดด้วยจีไปด้วยคมเห็นแจ้งถ้าที่ไปด้วยคมเห็นแจ้งนั้นอย่าเลียดขาดอย่าท่อถอยต้องทำผมรู้ตึกตัวให้มากๆถ้าหากผู้ใดเจียขาดผู้ใดท่อถอยแล้วอ่อนแอแล้วจะไม่ทันได้รู้จะไม่ทันได้เห็นแต่แก็ต้องประสบ นี่สัจจะผู้ของจีิงแท้จะหมดลงหายใจเลยแต่เขาเคยว่ากันเคยได้ยินครูบาอาจารย์ว่าคนได้ดิทิเลศตายแล้วเกิดตื่นเมืนว่าคนได้บ่มีทีเรศตายแล้วบ่กเกิดตื่นไปนิพพานเนว่าเขาบวกเข้าใจเขาบวกเข้าใจเพราะว่าเขาบุบมีเรศเเแต่มันมีสิ่งนั้นบทหันปรากฏสิ่งนั้นบทหันสแสดงเมื่อสิ่งนั้นปรากฏ ิ่งนั้นแสดงออกมาแล้วเขารู้เองเ็เองเขาจะเองนี้เพิ่นว่าวิลาขะควมเบื่อหน่ายขายกำนัดเขาเว้าซื้อๆได้หมนต่อเมื่อเขาหุ่จักกูได้มันจะเป็นวิลาขะเท้ๆได้ครับอันเขาเว้าวิลาขะโอ้มันเบาซื้อๆได้ครับควมเบื่อหน่ายขายกำนัดมันบเบื่อเมื่อกี้เบื่อยังไงเมื่อเขาเห็น เขาเป็นเขามีเขารู้แล้วเนี่ยนี่แหละนี่แหละค่ะัวเบื้อหน้าขายจัาจหนักจริงๆผมก็เลยเปรียบเอาไว้อย่างที่เหาว่าพระพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียวอาการเกิดดับอันนี้แก้ทุกคนทุกคนสัจริงผมเลยสมมุติให้เอาเสือ้อหนร้อนเขานี่มัดเสา,านั้นเสา,านี้หรือหลักนั้นหลังนี้มัดเท่งเทงตึงๆน้ตัตตตดตรงกลางปั๊ ขาดแล้วปุ๊บมันเสด็จเขามันสะท้อนเข้าอกหลักของไพภพมันที่เป็นอย่างสั่นหละมันจะเข้าสู้สภาพของมันง่นะจ๊ะอันนี้แหละพระพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียวนะครับผมพระพุทธเจ้าโบยาวขที่จะเถื่อนข้าสองข้อมือตามเดิมมานกันโมืสือได้บนผมในศีรษะได้ครับพระพุทธเจ้าตัดเสื้อมันขาดได้โได้ตัดมันดอกมันเป็นเอง นี่แหละที่จะรู้จักว่าหลักคําสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยมันจะมารวมอยู่จุดนี้ถ้าหากเขาบได้มารวมจุดนี้แล้วเรียกว่าขายังบลู้คมหมายการเจริญสติการจเจริญส,สมาธิการจเจริญปัญญานะั้นที่สงสัยครับถ้า,ามาถึงจุดนี้แล้วบ่มีโคมบกครองบ่งมีควคมสงสัยเพิ่นว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้ฟัง คนเกิดมาลอยวันทันปีก็ตายถ้าหากบอู้บอเห็นบอเข้าใจสภาพหรือภาวะอาการเกิดดับนั้นชีวิตของผู้หันเป็นหมาคน,นบัดน,นี้บุคคลเขาเกิดมาเพียงวันเดียวรู้เห็นสภาพภาวะอาการเกิดดับชีวิตของผู้ห่านมีค่ามีราคามีประโยชน์ตัวบุคคลผู้เกิดมารลายปีพนันไั้บัดน,นี้ ว่าทางบวชบัดนี้คนนึงบวชมาตั้งแต่นน้อยๆร้อยพารษาข้าหากอย่างบบเข้าใจบบได้รู้บบได้เห็นสภาพภาวะอาการเกิดดับอันนี้การบวชของค้นกับเป็นโมฆะหรือเป็นมันเป็นวว้กันบวมีค้าเป็นวบัดนี้บุคคลผู้บวชมาวันเดียวรู้เห็นสภาพภาวะอาการเกิดดับอันนี้แหละมีค้ามีคุณมีประโยชน์มาผู้บวช ลอยพันสาบนพันวันจริงว่าให้เราศึกษาจริงๆเพราะมันมีบุคพลเนี่ยครับนี่แหละความจริงความจริงไม่เปี่ยนแปลงอย่างอื่นบ่ได้ผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้หญิงอยู่ตรงนั้นผู้ชายก็ต้องเป็นผู้ชายอยู่ตรงนั้นเขาจะเห็นเพศได้อน,นี้แต่ความจริงที่ผมมาเนี่ยทุกคนต้องประสบหนึ่งนีต้องตายจริงๆก้อนที่จะตายต้องประสบื่องนี้ก่อน อันนี้แหละสัจจะที่เปลี่ยนแปลงบุได้เป็นสัจจะเป็นคนแท้แม้จะรู้ก็เป็นโบลูก็เป็นสมมุติคนที่โบลู้แบบนี้เมืองกับไตเมืองกับเฮาไปกลางคืนไปเดือนมืดจะตนหลักตนต่อลงคูลงคลองไปอย่างั้นบัดนี้คนที่รู้แบบนี้เมืออเขาไปกลางแจ้งไปเมื่อสวยเป็นตมเป็นเลนเป็นหลักเป็นต่อ เป็นเสียนเป็นนามยูยุ่บไดเขาจีเห็นมัดเขาจียางไปสบายไปเป็นอย่างไรเพราะต้องการให้คนรู้ของจินที่ฟังผมว่าเนี่ยเตโบทันเป็นก็ต้องให้จําเอาไว้ผู้ยิงกระตาผู้ตายกระกางต้องแน่นอนนี่แหละเป็นบุญแท้เป็นกุศลแท้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างทีเดียวครับถ้ารู้จุดนี้เราเหมือนฟ้าโขมดิน เหมือนป้ากลุ่ที่เขาให้ทานรักษาศีลทำคนสงบนั่นดีแล้วแต่มันก็ไม่สงบอันนี้สงบอันนี้พนว่าวิมุตคือคนบุกพ้นหมดเลยบึกพ้นแล้วย่อมมีเครื่องสัญญาให้ลดลดพ้นแล้วนนมีผู้มาตักเตือนวากาวของเราไผ่เพิ่มตัเกเตือนวากาวที่ว่าญานปัญญาก็ได้ที่ว่าตั้งแต่กระไดแล้วพอมัเป็นเรื่องสมมุต ดังนั้นจึงว่าแนะนำกันให้เข้าใจจริงๆเมื่อเราเข้าใจแล้วการพุทธปฏิบัติของเราก็ก้าวหนะ้าถ้าหากคนใดยังคนแอหลาะแหลกอยู่แล้วยากที่จะรู้เรื่องนี้ผมรับรองในตำรับตำลาหลักสูตรนักธรรมสันเอกบอกไว้ว่า,วาผู้ที่เจริญสติปัฏฐานซี่อย่างถูกต้อง และให้ติดตต้กันเหมือนลูกโต้ย่างนานเจ็ดปีย่างกลางเจ็ดเดือนย่างเร็วที่สุดนับตั้งนึ่งวันถึงเจ็ดวันหรือสิบห้าวันมีอัน้สรงสองประการคนวันนึ่งเป็นพระอรหันในปัจจุบันศาสตร์นีภพนี้หากเขาได้เป็นพระอรหันในปัจจุบันภพนี้ศาสตร์นี้ต้องเป็นพระอนาคามีแน่นอนที่สุดคนวัน พระอนาคาเมนีนักชีได้มาเกิดในมนุษย์อีกิมึ่าต์เดียวจะเป็นาอันนั้นเอาไว้ะกอ่อนเรื่องาำรับเนลาแต่ผมว่าเนี่เอาให้ทําแบบนี้แหละย่างนานสามปีย่างกลางปีนึงย่างเร็วที่สุดนับตั้งแต่หนึ่งวันถึงเก้าสิบวันอานนสงส์งไม่ต้องพูดเลยคุกนั่นจะลดน้อยไปจริงๆ